นึกว่าตัวเองกดวิดีโอนะคะ ปรากฏว่าไม่ได้กดวิดีโอนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีจากคุณแม่ใหม่ในอังกฤษนะคะ จากฝั่งอังกฤษนะคะ ช่วงเวลาเย็นๆนะคะ หายไปนานมากเนาะทุกคน กลับมาใหม่พร้อมกับทรงผมใหม่นะคะ วันนี้กำลังจะตำส้มตำกินกับลูกชายสองคนเนาะ ก่อนที่พ่อบ้านเขาจะกลับมาถึงบ้านนะคะ จากทำงานนะคะ ก็หายไปนานมากนะคะ ไม่แน่ใจว่ายังมีคนจำคุณแม่ได้อยู่หรือเปล่า เพราะว่าหายไปนานมาก ก็ที่ผ่านมาก็มันหลายเรื่องนะคะ ทุกคนค่ะ จริงๆถามว่า จริงๆคุณแม่เคยเกริ่นไปแล้วแหละเนาะ เคยพูดไปหลายคลิปแล้วค่ะว่าอาจจะไม่ได้ทำ YouTube ต่อแล้วอะค่ะ เพราะว่า มันด้วยเหตุผลหลายๆอย่างเนาะ มันแบบ มันไม่มี passion นะคะทุกคนเนาะ ก็เลยแบบว่าหยุดไปอ่ะ เหมือนเราก็กำลังยุ่งกับแบบอะไรหลายๆอย่าง ทั้งเรื่องต่อวีซ่าด้วยอะไรด้วยนะคะ แล้วก็ เรื่องงานด้วยอะไรด้วยนะคะ ก็เลยหายเงียบไปเลยนะคะ ก็ แต่ช่วงนี้ก็เนี่ยค่ะ วันนี้ก็ คิดถึงทุกคนเนาะ แล้วก็พอดีเรื่องวีซ่าเนี่ย ตอนนี้เนี่ยคุณแม่ก็ยื่นวีซ่ารอบ2ไป เรียบร้อยแล้วนะคะ มาอัปเดตเนาะ หลังจากที่หายไปประมาณเกือบปีนะคะ ก็ยื่นวีซ่ารอบ2ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่อยู่ที่นี่ อยู่ที่อังกฤษมาได้2 ปีกว่านะคะ ก็แต่ตอนนี้ก็รอ มันอยู่ในช่วง process อะค่ะ ก็คือผลวีซ่ายังไม่ออกนะคะ คุณแม่ก็ยังไปไหนไม่ได้นะคะ จริงๆเนี่ยก็ plan ไว้เนาะว่า จริงๆช่วงนี้มันเป็นช่วงของที่อังกฤษเขาเรียกอะไร ช่วงปิดเทอมนะคะ ช่วงเด็กปิดเทอม6 อาทิตย์นะคะทุกคน จริงๆก็อยากกลับเมืองไทยเนาะ แต่ว่ายังกลับไม่ได้เพราะว่า <laughs> ติดเรื่องวีซ่านะคะ แล้วก็ ในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็จะยุ่งมากๆนะคะ ทั้งเรื่องการ ไปสอบภาษาเพื่อที่จะยื่นวีซ่านะคะ ก็ แล้ว ก็สอบเสร็จอะไรเสร็จ แล้วก็ตอนนี้ก็ยื่นวีซ่าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ ลูกชายค่ะ พาสปอร์ตไทยพาสปอร์ตเขาหมดอายุนะคะ ก็ ต้องไปลอนดอนเนาะ ไป book ไปทำพาสปอร์ตใหม่กับทางสถานทูตไทยที่กรุงลอนดอนนะคะ ก็เรียบร้อยไปแล้วเหมือนกันนะคะ จริงๆเนี่ย พาสปอร์ตไทยหมดอายุเนี่ยสามารถบินกลับเมืองไทยได้ไหม ก็บินกลับไปได้นะคะ แต่คุณแม่ไม่อยากจะทำแบบนั้น เพราะว่ากลัวว่ามันจะมีปัญหาค่ะ ก็เลยแบบว่าทำพาลูกไปทำ พาสปอร์ตใหม่ให้เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เรียบร้อยไป แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณแม่ก็สมัครงานใหม่ด้วยนะคะสมัครงานจริงๆมันก็เป็นงานของที่เราทำอยู่ตลอดเนี่ยแหละค่ะ ที่วิทยาลัยที่เราทำอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเรายังสังกัดของ เขาเรียกไงยังไม่ได้เป็นพนักงานของวิทยาลัยอะค่ะแล้วตอนนี้เนี่ยคุณแม่ก็มันมีตำแหน่งว่างเนาะคุณแม่ก็ได้สมัครแล้วก็ได้งานนะคะได้งานใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะเป็นพนักงานของวิทยาลัยนะคะโดยตรงนะคะก็เดี๋ยวก็จะเริ่มงานเนี่ยวันที่25 สิงหาเนาะที่จะถึงเนี่ยค่ะ อันนี้ก็วันนี้เท่าไหร่วันนี้25กรกฎาคมเนาะทุกคนค่ะก็ประมาณเดือนกว่าค่ะประมาณ 5-6 สัปดาห์ประมาณ 4-5 สัปดาห์ที่จะ เนี่ยค่ะได้พักอยู่บ้านว่างไม่ได้ไปไหนนะคะบางทีเนี่ยคุณแม่ก็จะมีทริปไป day trip บ้างจริงๆ day trip เนี่ยมีเยอะมากๆนะคะเพราะว่าสามีเนี่ย ก็เขาจะมีวันหยุดยาวอะไรอย่างนี้เยอะนะคะแล้วก็ เราก็จะไปเที่ยวแบบ day trip กันบ่อยนะคะก็แต่ว่าไม่ได้มีโอกาสที่จะ ลงคลิปหรือว่าอะไรนะคะโทรศัพท์ก็แบบพังด้วยอะไรด้วยนะคะทุกคนก็ประมาณนั้นนะคะรวมกับเราก็ไม่ได้มี passion ที่ว่าอยากจะทำเพื่อที่ว่าให้ผ่านกฎแล้วอะไรแล้วอะค่ะก็เลยไม่ค่อยได้ ก็เลย แล้วเราก็นะคะยุ่งมีหลายเรื่องด้วยนะคะก็เลย ไม่ได้อัปโหลดคลิปอะไรนะคะ ตอนนี้ก็คิดว่าอะไรหลายๆอย่างมันก็เริ่มลงตัวมากขึ้นก็อาจจะเริ่มกลับมาทำบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำไปนั่นแหละค่ะเรื่อยๆเนาะคนเพื่อนเก่าก็คุณแม่คิดว่าคงจะแบบหายไปกันหมดแล้ว <laughs> คงไม่น่าจะมีใครยังติดตามคุณแม่อยู่นะ ค่ะก็นั่นแหละค่ะเดี๋ยวตำส้มตำต่อเนาะส้มตำจะจืดชืดแล้วนะทุกคน ก็ประมาณนั้นนะคะทุกคนค่ะเนาะก็วันนี้ก็มาทักทายนะคะ ทักทายทุกคน พอดีมันมีเส้นขนมจีนอยู่นิดหน่อยเดี๋ยวใส่ เส้นขนมจีนไปด้วย จริงๆเนี่ยว่างแบบ 4-5 อาทิตย์เนี่ยเราก็อยากจะพาลูกกลับเมืองไทยมากๆเลยนะคะแต่ว่ามันทำไม่ได้เนาะเพราะว่าเราแบบวีซ่าเราหมดอายุอะค่ะถ้าเกิดเรากลับปุ๊บเราก็กลับไทยได้ค่ะวีซ่าหมดอายุค่ะแต่ว่ากลับเข้ามาไม่ได้เนาะ เราก็แบบไม่อยากมีปัญหาค่ะทุกคน เดี๋ยวคุณแม่จะชิมดูก่อนแล้วกัน ชิมก่อน ไม่อร่อยมากแต่ก็พอใช้ได้ ลืมไปว่าเรามีไอ้กุ้งฝอยอะค่ะกุ้งฝอย เขาเรียกอะไรภาษาบ้านคุณแม่เขาเรียกว่า คั่วเหมือนคั่วค่ะทุกคนเนาะจริงๆเนี่ยกุ้งฝอยเนี่ยถ้าเรามาทอดนะคะ ชุบแป้งทอดเนี่ยจะอร่อยมากๆแต่วันนี้คุณแม่ไม่ได้ทำเพราะว่าไม่อยากกินแบบมันๆนะคะก็เลย เอามาคั่วนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะใส่ตำกับส้มตำ โอเค เรียบร้อยออกมาหน้าตาประมาณนี้นะคะ 5 โมงกว่าแล้วค่ะทุกคนค่ะต้องรีบทานข้าวให้เสร็จก่อนที่ คุณพ่อเขาจะกลับมาเนาะเพราะว่าเวลาที่คุณพ่อเขากลับมาเขาก็จะเหนื่อยแล้วเขาก็จะแบบว่า เหมือนแบบ ยังไงอะคะ แบบ ถ้ามาเจอแบบลูกเสียงดังๆแล้วเราแบบเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบว่าเหมือนจะอารมณ์เสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่ก็เลยพยายามแบบว่าทำกับข้าวทานข้าวให้เสร็จก่อนที่เขาจะถึงบ้านอะไรประมาณนี้เนาะ ส้มตำค่ะทุกคนค่ะ คุณแม่ก็จะโรยถั่วนะคะทำแบบง่ายๆอะค่ะ แฮร์รี่คะเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่นะคะลูกเดี๋ยวคุณแม่เอาข้าวมา ให้กินนะคะ
It's gonna be nice when you finish, okay?
วันนี้คุณแม่ อัดคลิปลง YouTube นะคะลูก
Almost there.
เสร็จแล้วแทนแทนประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะมันมองไม่เห็นเนาะเพราะว่ามัน <laughs> อย่างนี้ดีกว่าหันหน้าเข้าหาแสงนะคะ ประมาณนี้นี่ ไม่ได้มาบอกสูตรอาหารพาเพื่อนๆพาทุกคนทำอาหารนะคะวันนี้แค่แวะมาทักทายเฉยๆเนาะหลังจากที่หายไปนานเนาะจ๋าลูกขาลูกเสร็จแล้วครับ หนูอยากทักทายท่านผู้ชมไหมลูกเพราะว่าหนูก็ไม่ได้เจอท่านผู้ชมนะ That one for mommy. This one for you. That alright? Fit?
We love our new hairstyles.
Fit? อ่ะหนูอยากทักทายท่านผู้ชมไหมสวัสดีครับก่อน No?
I just wanna watch YouTube.
Alright, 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 alright. โอเคโอเคเด้
I wanna watch YouTube.
ดูการ์ตูนช่องธรรมดาไปนั่นแหละลูก โอเคค่ะทุกคนค่ะ
Have watching all the channels, but this one's for For kids is boring.
เดี๋ยวแป๊บนึงหนูอย่าโมนได้ไหมลูก โอ้ยลูกชายโมนแล้วนะคะทุกคนขาเดี๋ยวคุณแม่จะพาลูก
Mommy, can you let me watch the iPad?
ทานจะพาแฮร์รี่ ทานข้าวนะคะ ทุกคนขายังไงก็
I really want me to. I really want YouTube.
ฝาก ติดตามคุณแม่ใหม่ในอังกฤษด้วยนะคะ โอเคค่ะ ต้องรีบแล้วนะคะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ